ความจัญไรทั้งปวงจงมาลาดไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย
เนี่ยนี่ นี่นะคุณพาดนะฮะกับพี่นันนี่ก็นำดอกไม้นะครับ พวงมาลัยต่างๆที่หลายคนเนี่ยนำมาถวายใส่บาตรในยามเช้านี้นะฮะพี่นันก็ เป็นคนจัดถวายพระพุทธเกือบทุกวันนะฮะเนี่ยบางวันผมก็มาช่วยด้วยแต่ว่าตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ก็ไม่ช่วยนะฮะ ถ้ามีภาพผมแสดงว่าผมทำ นะครับแต่คนอื่นถ่ายแต่ถ้าไม่มีภาพผมเนี่ยแสดงว่าผมถ่ายแต่คนอื่นทำนะฮะ อ่านี่ พระพุทธรูปนะฮะภายในศาลาการเปรียญ นะครับเนี่ยอันนี้ไปถวายตรงไหนครับพี่นันฮะ อ๋อหน้าองค์หลวงพ่อนะฮะเนี่ยเป็นหลวงพ่อแพรนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับจากจังหวัดสิงห์บุรี นะครับนี่ พี่นันก็นำมาถวายนะครับ เป็นแบบนี้ทุกวันนะฮะบรรยากาศนะครับ และนี่เป็นสิ่งของต่างๆที่หลายคนนำมาถวายให้กับหลวงตาบุญชื่นในตลอดเส้นทางนะครับ ไม่ว่าเป็นขนมนมเนยต่างๆผ้าไตรจีวรเครื่องสังฆทานนะฮะเครื่องดื่มต่างๆนะฮะ ก็จะถูกนำมาถวายพระภิกษุสงฆ์นะฮะตามวัดต่างๆที่หลวงตาท่าน พักจำวัดนะฮะ น้ำดื่มต่างๆขนมนมเนยก็ถูกคัดแยกไปนะครับ จ่ายแจกตามโรงพยาบาลนะครับวัดแล้วก็โรงเรียน แล้วก็ให้ผู้ป่วยติดเตียง เด็กแล้วก็คนพิการนะครับรวมถึง คนท้องด้วยนะฮะท่านจะเมตตามากนะฮะก็มีการแจกกันตลอดเส้นทางนะครับเราจะให้เจ้าที่หน่วยกู้ภัยในพื้นที่ต่างๆเนี่ยนะครับนำมาแจกนะครับ น้ำดื่มวันละหลายตันนะฮะก็นำไปลงนะฮะอ้าวโรงเรียนไหนอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับขาดแคลนน้ำดื่มนะครับหรือว่าวัดไหนต้องการนะฮะก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ สามารถติดต่อมายังเพจทั่วไทยนิวเราก็ได้หรือจะขับเข้ามาในขบวนนำรถมาเลยก็ได้นะฮะเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่นะครับ คณะติดตามนะครับแล้วก็หน่วยกู้ภัยต่างๆเนี่ยนะครับช่วยนะครับ ก็จะได้มอบน้ำดื่มของหลวงตาบุญชื่นให้ไปกินไปใช้กันนะครับ หกนาฬิกาสิบห้านาทีนะฮะขณะนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นกำลังพิจารณาอาหารอยู่นะครับ เดี๋ยวหลังจากท่านพิจารณาอาหารเสร็จแล้วท่านก็จะให้พร แล้วท่านก็จะฉันเช้าก่อนที่จะเก็บเครื่องอัฐบริขารและออก เดินจาริกธุดงค์ต่อทันทีนะฮะเส้นทางวันนี้ออกจากวัด ปากดง ท่าสารนะฮะแหมผมเกือบลืมนะฮะวัดปากดงท่าสาร ก็ จะมุ่งหน้าถนนสามศูนย์สามสองนะฮะมุ่งหน้าวัดหนองกระทุ่มนะครับมุ่งหน้าไปทางถนนที่ผ่านวัดหนองกระทุ่มและเดี๋ยวก็จะตรงเข้าถนนสามศูนย์สามศูนย์นะครับมุ่งหน้าสู่สภ.โพทะเลนะครับ ใครที่อยู่ในเส้นทางก็ มารอกราบไหว้ขอพรได้ไม่จำเป็นต้องนำอะไรมาถวายหลายคนบอกทำไมต้องนำน้ำมาถวายผมก็ไม่รู้นะฮะ ก็เป็นความเชื่อนะฮะว่าพระธุดงค์เดินมาก็นำน้ำดื่มมาถวายหรือจะเป็นผ้าไตรจีวรนะครับข้าวตอกดอกไม้ทุกอย่างถวายได้หมดยกเว้นเงินทองนะฮะปัจจัยนี่ท่านไม่รับนะฮะ ต้องบอกเลยว่าท่านไม่รับบางคนก็มีความศรัทธาไม่รู้ก็จึงต้องบอกต่อๆกันนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้โกรธกันนะฮะบางคนเนี่ยไม่รู้จริงๆนะครับ ก็ต้องแจ้งกันนะฮะว่าท่านไม่รับปัจจัย บางคนบอกไม่รับปัจจัยจะเอาช้างม้าวัวควายมาถวายได้ไหมก็ไม่ต้องนะฮะใหญ่เกินไปนะครับมา นี่แม่น่าใส่ชุดขาวมานั่งรอเลยนะฮะนี่ นี่ฮะแม่เจ้าหน้าที่ควบคุมเสียงนะฮะเสียงนี่ใสกล้องเหมือนสายันสัญญาก็เพราะคนนี้นะฮะนี่เมื่อคืนนี้ อ่าลุงแกก็มาแต่เช้าเลยนะฮะ อ่าขณะนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นท่านพิจารณาอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวรอให้สามเณรพราหมณ์นะฮะพิจารณาอาหารยังไม่เสร็จ สามเณรพราหมณ์นี่วันนี้นะฮะก็อายุเก้าขวบแล้วนะฮะบวชได้หนึ่งพรรษาแล้วไม่ธรรมดานะไม่ใช่เพิ่งบวชนะ บวชมาหนึ่งพรรษากว่าแล้วนะฮะ กำลังจะเข้าพรรษาสองแล้ว แล้วก็มา ท่านก็ ขอมาเดินตามธุดงค์ของตาบุญชื่นนะฮะ มาจากราชบุรีนะครับ สามเณรพราหมณ์นี่ก็ตื่นทำวัดนะฮะตั้งแต่ตีสามครึ่งนะทุกวันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเดินธุดงค์นะครับก็เดินเป็นระยะสองกิโลสามกิโลบ้าง นะครับ แล้วก็ทำวัดเย็นทำวัดเช้านี่แม่ท่านก็ไม่เคยขาดนะเห็นเป็นเด็กแบบนี้นะฮะ นี่ฮะตาจันมาแล้วตาจันฮะเมื่อเช้านี้หลวงตาบุญชื่นตื่นตอนไหนฮะตี ตีสองนะครับเมื่อคืนอ่ะถือว่าก็ตื่น อ่าช้านิดนึงปกติท่านก็ตื่นตีหนึ่งกว่าทุกวันนะฮะท่านนอนน้อยกินน้อยนะฮะ อ่าหลวงตาบุญชื่นกินน้อยนอนน้อยแต่ลูกศิษย์อย่างผมนี่กินเยอะนอนเยอะนะฮะอ่าตัวก็จะใหญ่หน่อยนะครับ คุณแม่ขำใหญ่เขาบอกกินเยอะนอนเยอะขำมากเดี๋ยวปรับห้าบาทเลย เดี๋ยวสักครู่หนึ่งรับพรนะฮะ ท่านก็ฉันสำรวมนะฮะคือฉันในบาตรทุกอย่างนะเป็นขนมนมเนยข้าวปลาอาหารโอนตรงโอนตินนะฮะ เครื่องดื่มชูกำลังหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ใส่ในบาตรทั้งหมดนะฮะ แล้วก็ขบฉันด้วยมือนะฮะหลวงตาบุญชื่นเนี่ยขบฉันด้วยมือหลายคนก็ไม่ทราบนะในนั่งหน้านี่เดี๋ยวเห็นนะฮะเป็นบุญบารมีตาจริงๆผมนี่ เสียดายคนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศนะฮะที่ไม่สามารถที่จะเห็นได้นะฮะเพราะว่าเวลาขบฉันเนี่ยนะเราก็จะไม่นำเสนอนะฮะ แต่ว่านั่งดูได้แต่ห้ามถ่ายรูปนะฮะ อันนี้ภาพบรรยากาศนะฮะเช้านี้ พี่โซพี่โซปู่เรียก
อ่าเดี๋ยวเตรียมตัวรับพรกันนะครับเตรียมตัวรับพรนะครับ
อ่าพอตั้งใจรับพรเด้อ ใจรับพร ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครัง ว่าน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิสิตังปฏิตังตุมหัง ขออีกพระผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปะเมวะสมิสตุ จงสำเร็จโดยสัพพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเป็นที่ จันโทปนรโสยถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณิโชติรโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุ ความจัญไรทั้งปวงจงบำราบไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจ เป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภาวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ พระเจ้าพระสงฆ์โปรดทราบพระมหาโภชนาหารพระคุณเจ้าพิจารณาผสมกันแล้วส่วนที่เหลือขอแบมือให้แก่ญาติแก่โยมเพื่อได้รับประทานและบริโภคเพื่อไม่เป็นบาปเป็นกรรมเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคลแก่ญาติแก่โยมถ้าพระคุณเจ้าทราบแล้วอนุญาตแล้วโปรดอนุโมทนาสาธุการขึ้นพร้อมเพรียงกันด้วยเถิดสาธุ
อ่ะตอนนี้นะฮะเดี๋ยวหลวงตาบุญชื่นท่านจะพิจารณาอาหารแล้วก็ฉันอาหารนะครับ ผมคงต้องหยุด เฟซบุ๊กไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวติดตามตอนที่ท่านออกจาริกธุดงค์นะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมนะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะครับสวัสดีทุกท่านครับ